โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันไหมที่มีชื่อว่า Horror Game เหรออ่าน อ่านไม่ออกเออวันนี้เรา Horror on Game เออเห็นไหมล่ะอ่านออกแล้ว <laughs> หรือว่าเรียกสั้นๆว่า map ตา map ตาในที่นี้คือเป็น map ที่เป็น map ผีเหมือนว่าเราจะได้เจอบันนี่ที่ไม่มีไม่มีตัวแต่มีแต่หัวแล้วก็ไส้เออนะ แล้ววันนี้เราก็มากับ เอฟ ซี แล้วก็แอดมินอีกหลายท่านนะคือน้องบันนี่น้อง กายน้องเติบน้องวานด้าโอเควันนี้เรามากันครบหรือเปล่าไม่รู้โอเคเริ่มเลย
ห่วย
มาแล้วอะไรเนี่ยแค่อยากคุยเรื่องธุรกิจได้รับการตรวจสอบนะเพื่อคุณคุณจะได้รับสามสิบถุงฉันมีกุญแจประตูด้านหน้า
พี่ภูมิ
กดแตะเบอร์คาม
พี่โอ
โอ้ยมาแล้ว
เจอถุง
<laughs> เดี๋ยวเราก็เห็นดีกายแล้ว <laughs> ตัวเตี้ยจังอะ
พี่ภูมิ
เราไม่ผิดนะ
พี่ฮูจะไม่อยู่สอนได้
ภูมิ
ได้ไหม
มันมามามา อะไรอะ
พี่ภูมิ
ว้าย
ชีวิตแบบใด
ช่วยด้วย
ฉันไม่ตายอยู่คนเดียว
อาเกนและอีกครั้ง มันต้องเล่นยังไงอะ
พี่ภูมิ พี่ภูมิ
เดินไปเก็บไอแล้วก็เก็บถุง
อะไร
คือเราต้องเก็บ
คอมหนูด้วย
คือเราต้อง
เฮ้ยเราเก็บตาได้ด้วยเหรอเก็บตาแล้วกดคิว
ไม่เจอแล้วเดียว
ลองกด คิว ดิ อ๋อมันจะเป็นการบอกว่าผีมาโหเสียงเสียงอีเคนนี่หลอนมากมันมาแล้วอ้าย
ไม่เราจะบอกว่า ผีอยู่ไหน
เก็บถุง
เจอถุงเงิน
พี่ภูมิ พี่ภูมิถ้าพี่ภูมิเจอถุงเงินอะเก็บไปครบสามสิบอันนะ
อ่าฮะ
เพราะผีมาแล้วโอ้อ้าว
ผีมาแล้ว
ผีมาแล้วเอาไงดี
ประตู
เอาเปิดประตูไม่ได้
เจอแล้ว เจอนี่ด้วย
ผีภู ผีภูมิ
นางอยู่ตรงห้องล็อกเกอร์อ่ะ
เออ
โอ้โอ้ย
วางไอ้เหี้ยตัวอะไรเนี่ยตัว
กูละสงสารโอ้ยตัวไอ้เหี้ยตัวกูนั่นแหละ
ชอบอ่ะ
<laughs>
อืม
ใช่ไหมฉันเล่นใน
ช่วยด้วย
ฉันฉันเคยเล่นในเนี่ยในแอปแล้วฉันไม่เคยพลาดเลย
เหมือนกัน
พี่
อ่าถ้าเอา
มัน
ภูมิ
โอ้ยเจอตา
ผีมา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 
ว้ายว้ายอ้ายเปิดให้กูเข้าหน่อย
น้องไม่ตายล่ะ
ใครตายอ่ะ
เออเลย
ผีเตยค่ะ
หนู
โอ้ยเป็นอะไรเลย
ไฟฉายเปิดจริงไหมเนี่ยไฟฉายหรือไฟอะไร
เปิดประตูไม่ได้พี่ภูมิเอาไงดีอะ
ข้ามไงดี
เราไปชั้นสามมันเถอะทุกคน
เอาทำไมทุกคนไม่รอเราเลยอะ
เอา เอาไงดีอะ
เสียงหลอนชิบหายเลย
อยู่ไหนกัน
อุ้ย
อยู่ชั้นไหนกันฮัลโหล
ไฟเปิดเองอยู่ชั้นสามอยู่ในห้องน้ำโอ๊ยไฟเปิดเอง
ผี พี่ภูมิผีอยู่ใน พี่ภูมิผีอยู่ในชั้นสามผีอยู่บนชั้นสามนะ
เออ
อยู่กับกูอยู่กับกู
<laughs> กูจะกูกดต้องผี กูกดต้องผีก็เห็นดีกาย
ชีวิตแบบใด
ผีมาแล้ว
แล้วน้องบันนี่ไปไหนอ่ะ
ผีลงไปชั้นล่างผีผีอยู่ชั้นล่างผีอยู่ชั้นล่าง
จะบอกนะพี่หรือว่าคอมหนูดับ
ตำรวจชั้นสามได้ทุกคนผีอยู่ชั้นล่าง
อ้าวคิด
ผีมาหากูแล้วช่วยด้วยผีมาหาเราแล้วช่วยด้วยค่ะ
ล่างสุดนะ
มันอยู่ที่ไหนเนี่ย
เวลาผีมาให้พูดว่าวายตัวใจฟ้าผ่า
ใช่ ฮะ
วาย
เลเช
<laughs> เห็นดีกายเป็นตลกอ่ะ อุ้ย
อุ้ยนี่นี่มีชาพี่ภูมิเก็บเก็บให้หมดมีกุญแจมีอะไรเก็บให้หมด
โอ้ยก็เลยไม่บอกว่ากระสืออยู่ข้างหน้าพี่อ่ะ
มันบอกว่าพี่ภูมิอยู่ข้างหน้า
กายกายไปอะไรต่อดีเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เดินสำรวจห้องไปเรื่อยๆพี่ภูมิ
มันเจอห้องลับอุ้ยกายห่งเต็มเลย
ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะ
เดี๋ยวดูให้ อยู่ชั้นล่างสุด
ว้าย
<laughs> ถ้าหนูเป็นผีหนูขอพี่แล้วนะพี่รู้ไหม
เรื่องราวดี
ว้าวตัวนี้น่ากลัวมากเลย
ๆอีตาดมึงสินะกลัว
ช่วยด้วย
ไม่เบเฮงเนี่ยถุงพี่ภูมิเก็บไปเลยยืดอกพกถุงพี่ภูมิ
อุ้ยกายมีชั้นต่อไปด้วยอ่ะ
ไม่เห็นบูลี
มานี่มาห้องนี้
ผีขึ้นมาอยู่ชั้น
อ้าว
มาห้องนี้มาห้องนี้
สามนะ
มาห้องนี้มาห้องนี้อ้ายมามามันจะมา
ข้างล่างข้างล่างนะ
มาแน่
นั่นหนึ่ง
นั่นแหละเหตุผลที่ฉันไม่อุ้ยเงิน
ไหน นี่ไงเห็นไหมฉันกลับมาห้องนี้
ผีไม่อยู่ชั้นไหนนะ
อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ทุกคนนี่คือเหตุผลนะที่เราไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าเสียงไม่มีจริงๆนะ
จะดี
อ๋อจ้ะหวาน
ปะปะปะ
ไปดีกว่า
มาห้องนี้มาห้องนี้ทุกคน
มีคนว่าง
เดี๋ยวพี่ส่องนางก่อนนางอยู่ล็อกเกอร์อุ้ยตายแล้วว้ายเจอเติบ
ว่ะ
เติม
อะไร
อะไรอ่ะอุ้ยหนังสือมันเขียนไว้ว่าปีศาจที่แท้จริงชื่อว่า
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่เห็นบูลลี่
เจลมิลี่ ไปดีกว่าน่ากลัว
ใช่เหรอ
แล้วเก็บได้กี่อันแล้วทุกคน
ได้กี่อันจ้ะ
ว้ายเหี้ยตก อ่า
อะไรตก
บันกายตก
อ๋อจ้ะ
มันอยู่ไหนหรอวะกาย
เก็บได้สิบ
ว่องชีวิตแบบใด
มันอยู่อุ้ยมันเห็น เห็นเติบอีกแล้ว
เออ เห็นบุรี
<laughs> พี่เติบ
อุ้ยเจอผีพี่ภูมิ
มึงสิผีอีห่า
เจอผีพี่ภูมิ
ห้องห้องนี้ห้องนี้เหรอห้องนี้ฉันเคยมาแล้วว่ะ
นี่ปริ้นมันกินได้ นี่ไงเนี่ยถุงอ้าวโกรธอ๋อ
อยู่ชั้นล่างกับพี่เติบนะ
มันนะพี่ภูมิมันนึงเดี๋ยวดูขอส่องยานทิพย์นี่ถุงอยู่นี่
สองยานที่
พี่ภูมิ
<laughs> อุ้ยใครวะ
แล้วเป็นเพียงยานทิพย์มันอยู่ชั้นล่างสุด
พี่ภูมิ
โอ้ยมันอยู่กับบัลลี่อ่ะ
ผี ผีมันอยู่ชั้นผีอยู่ชั้นล่างกับพี่เติบอะ
โอเค
เออ
อุ้ยเฮียตกโอ้ย เราเราไปนั่นกันเราไปชั้นล่างกัน
ไป
กลางไหนกลางหรืออะไร
รอดูด้วย
เหมืองแล้วบันไดอยู่ไหนวะ
เอา
เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปเจอ
เอาไงดีอะ
อุ้ยมันดาอะ
ไอ้
นี่ไงบันได
ว้ายเจอผีด้วยด้วยผี
โอ้ยใครมันวิ่งสวนกับกูเนี่ย
อุ้ยทำไมมันหน้าเทาพี่ภูมิมันหน้าเทาอ๋อแดงหมด
มึงสิผี พอเราเหนื่อยเอ้ยทางนี้เรายังไม่เคยมาเลย
แหละ
ผีมาจริงแล้วพี่ภูมิ
หน้าเทาหน้าเทาเพราะว่าวิ่งจนเหนื่อย
เอาไงดีอะคือผีไหม
ภูมิไปไหนแล้ววะ
คือยังไงดีอะ
โดนทิ้งจ้ะ
เอาไงดีอะผีไป
มึงมันมามันมาทางกูอะ
โอ้โห
ขออนุญาตแอบลงชั้นล่างก่อน
แล้วพอมันก็จู สายย่านทิพย์แล้วมันไม่อยู่ตรงนี้อะ
ลุงภูมิเอาไงดีอะ
บัดดีค่ะ
หาไม่เจออยู่ไหนกัน มันอยู่ชั้นสามอ่ะ
ขออนุญาตลงชั้นล่าง
ชั้นสามวันนี้
อยู่ไหนกัน
ชั้นสอง
ชิบหายแล้ว
ชั้นสอง
ชิบหายแล้วผีบัก
ว้าย
ชีวิตแบบใด
เอาไงดีอะผีบักอะ
หีบัก
ไม่บัก
หีบัก
ไม่บักนะ
ค่ะ
เออผีบาใช่ผีติดกำแพง
ปะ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  ตอนนั้นแหละไปเก็บถุงกันถุงเงินถุงทอง
หรือเงิน
ถุงยางเก็บถุงยางกันจ้า
พี่ภูมิเป็นไง ค่ะ
วาย
อะไรหายบักแล้วเหรอ
ได้มันมาเอาฉัน
วาย วายอาย
น่ากลัวมาก
มึงมันตามกูแล้ว
มันหายบักแล้วเหรอพี่
เอาเลยจับพี่ภูมิไปเลยเอาไปเลยให้ฟรี
วิ่งพ่อมึงสิอีสัตว์
ปิ้ง
ทำไมพูดคำหยาบอย่างนี้
โอ้ยสิบห้าแล้ว เหลืออีกสิบห้าถุงหนึ่งเราก็จะเอาไปได้ชิงโชคได้
อินโดอ๋อจ้ะ
หนูนี่เก็บได้ปะ
ว่า
ผีน่าจะอยู่ชั้นล่าง
ใช่
โอเคเลิศลูกแม่เก่งมากลูก
สิบแปดแล้วสิบแปดแล้ว
อยู่ชั้นล่างไปเถอะ
โอ้ยหาร่างเงินเต็มเลยยี่สิบเอ็ดแล้วไปหนึ่งยานทิพย์ก่อน
โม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 
ยานทิพย์อ่ะพี่ติดบักไว้
อืมผีอยู่ชั้นไหน
ฉันเกลียดเสียงมันแล้วเรามาเล่นตอนห้าทุ่มครึ่งอ่ะ
ชีวิตแบบใดที่เหมาะสม
ยี่
ที่เหมาะสมกับชีวิตแบบ
ยี่สิบสองแล้ว
ใด มันอยู่ชั้นไหนอะพี่
ชั้นล่าง
กดคิว
หรือเปล่า
โอเค
ว้ายว้าย
วาย
สู้ๆไปแล้ว
<laughs> ชีวิตแบบไหน
พรเรื่อง
ชีวิตแบบใจ
มันมันมันอยู่มันอยู่ชั้นชั้นสอง
สำหรับคนโลกแบบ ชั้นสองโอเคเลิศเก่งมากลูก
วายเจออีบันนี่
สองพ่อสิ
<laughs> แล้วก็
เจอผีเจอ
แล้วก็กด
แล้ว
ผี
วายมึงนี่ที่ผีวายมันตามกู
สมน้ำหน้า
วาย
<laughs> เสียภูมิโดนผีไล่นะ
วายแล้วมึงมาดักนะกูทำไมอ่ะเออ
เออ
<laughs>
ช่วยด้วยฮะ
นอนโดนพิธาพรเที่ยวมิจิ
อุ๊ยได้สิบเก้าถุงแล้ว
อุ้ยผีภูมิโดนไล่นะ
ผีอยู่ชั้นล่างพี่ภูมิระวังนะ
ระวังระวังเขา
อุ้ยเจอผีพี่ภูมิผีผี
ผีไล่
มึงสิผี
ผี
อืม
ไม่ล็อกแม่งเลย
ภูมิมันเข้าได้นะเนี่ยพี่ภูมิ
ไป ออกเถอะ
อ้าวเอาออกไม่ได้
เอา
มันไปแล้วแหละเนาะ
เอ้าได้ไงอ่ะ
มันไปแล้วแหละ
สอนผีอยู่ชั้นสาม
กดคิวดูสิ
ผีอยู่ชั้นสาม
เอ้ยทำไมชั้นสองงั้น
ไปเก็บมาหมดแล้วชั้นสองอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ยเว้นเดย์
หนูชื่อเวนกรรม
อุ้ยเป็นอีดำตกใจ
ตลกอีบันนี่อ่ะ
เปิด
มันมาแล้ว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  พี่ภูมิอย่าออกไปนะมันมา
มันไปชั้นหนึ่ง
พี่ภูมิออกไปเลยนะ
ไม่ไม่ใช้จิตสัมผัสก่อน สงสารนางมุมกล้องนางอ่ะบู
อุ้ยผี แล้ว
<laughs> วันนี้มึงถือมึงถือไฟฉายได้ไงอ่ะ
มันอยู่ชั้นล่างอีกแล้วอ่ะ
มันมา
<laughs> หุ่นแบบ Real Size Beauty ต้องมีสปอนเซอร์ให้น้องแล้วแหละ ไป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 
อีกมา
มันอยู่ชั้นไหนแล้วอะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ฉันว่าฉันยังเก็บไม่ครบมันต้องมีต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ฉันพูดไปเลยนะ
เหลืออีกเจ็ดถุงมันมาหาฉัน
พี่ภูมิ พี่ภูมิ
วายมาแล้วแม่มาแล้ว
ปู่มาแล้วปู่มาแล้ว
ต้องตายเลยอ่ะ
ผีภูมิคะ
ฮะ
มันกำลังขึ้นหรือลงไม่รู้อ่ะ
ในมือถือเล่นยากนะ
เออสู้ๆนะ
ว้ายผีผีผี
มึงสิผีสัตว์
ทำไมเบเฮง
ไม่
ฉันว่าห้องเนี้ยน่าจะมีของเอ้ยเหลืออีกหกใบ
ยั่วอย่างนี้ ว้ายเนี่ย เนี่ยเนี่ยเหมือนผีเลยตัวเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยภูมิ
จะจับมึงโยนไอ้ผีแดกอีเวน
<laughs> นางฟ้าแม่ตุนหัว
ยี่สิบหกแล้ว <laughs> ยี่สิบหกแล้วทุกคนอีกนิดเดียว
ทำไมเราได้ยี่สิบสามอ่ะ
หลับค่ะ
มันมีตรงไหน
ทำไมเราไป
ตามค่ะ
อีกบ้างอ่ะมันมีตรงไหนอีกบ้างอ่ะ
ดูละคร
ผี
ไม่รู้มันมันมันจะสุ่มเกิดพี่
ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ชั้นสอง
ผีอยู่ชั้นวาย
เออโอ้ย
ผีอยู่ชั้นนี่ไงล่ะ
กูอยู่บนนี้แหละ
โง่รู้ไม่จริงฮะ
พี่ภูมิลองออกมาดูดิ
ช่วยด้วยอาหาถุงไม่เจออย่างนี้จะคุมกำเนิดยังไง
พี่ภูมิ พี่ภูมิด้านบนด้านหลัง
ฮะมันอยู่ไหน
มันขึ้นมันขึ้นไปชั้นสาม
ไม่รู้อ่ะ เดินไปแล้วคือยังไงดีอ่ะหนูอยู่ด้านบนเนี่ยมันไม่ทำร้ายหนูมันมาหาหนูไม่ได้
เออทำไมกูทำไมกูเริ่มถอยลงวะไปไปกันเถอะ
หนูต้องไปชั้นหนึ่งอ่ะ
เตยไป
โอ้พี่ลงมาเอาไงดีอ่ะ
ยังหาถุงไม่เจออะอีกแค่เจ็ดถุงเองอุ้ยฉันว่ามันอยู่ชั้นล่างชั้นบนเราน่าจะเก็บกันหมดแล้ว
พี่บันนี่
ไม่ชั้นล่างฉันก็มาเก็บเลยนะมันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยมี
พี่ภูมิพี่ภูมิลงไปชั้นล่างใช่ไหมแล้วผีมันลงไปตามอ่ะ
จริงป่ะ
<laughs>
จริงป่ะ
มันจะลงไปตามใช่ไหมแต่พี่บันนี่ไปล่อมันอ่ะ
โอ้ยใครอ่ะ
มันลงไปเก็บอีกที่หนึ่ง
ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะ
<laughs>
ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ไม่รู้เฮ้ยแอบกระเตยอยู่
ผีอยู่ ผีอยู่ชั้นล่างติดกับกำแพงผีติดกำแพงอยู่ชั้นสอง
อุ้ยวันนี้ให้มาข้างล่างดิ
อุ้ยผีผีอยู่ชั้นหนึ่งอุ๊ยอยู่ชั้นสอง
<laughs> เทคหน้า อ่ะไปกันเถอะ
ประหลาด
พี่บันนี่เข้าไม่ได้พี่บันนี่เข้าไม่ได้เพราะว่าพี่บันนี่ไม่มีกุญแจ
เปิดหน่อย
โอ้
อุ้ยผีมันเดินผ่านตู้
ทุกคนตามมาแล้วหวังว่านางจะไม่มานะว้ายเฮ้อ
อะไร
<laughs> อันนี้คือเพื่อนนะ
อยู่ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะ
มันมาแล้วกับกับเขารูเดิม
ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ชั้นหนึ่งไปตามบัตตามไปตามน้องบันนี่ดีกว่าไป
กลับเข้ารูเดิมแล้ว
ช่วยด้วย
ชีวิตแบบไหนที่เหมาะสมกับกุลสตรี
กูละสตรีสตรีสตรี
วาย
เธอ
อยู่ชั้นไหนวะอีผีนั่นน่ะ
มันไปไหนแล้ววะวันนี้
หึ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 
ชีวิตแบบใด
ยังไปชั้นสอง
ตายเลยอยู่
อุ้ยใครตายอ่ะวาย
นี่เลย
สอง
เพื่อนมา
เอาต้องเก็บถุงใหม่หมดเลยอะ
ไม่รู้แหละเราผ่านสองรอบแล้ว
โอดบล็อก
มันมาเท่านั้นนะถ้ามันเข้ามานะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ชั้นหนึ่ง
มันขึ้นไปชั้นสองแล้ว
ฮะ ทำไมหกถุงมันดูยากจังวะมึง ไปแล้วเนาะไปแล้วเนาะ
อยู่ชั้นไหนอ่ะ
<laughs> มันไปแล้วเนาะอ่า
อยู่ชั้นไหนเนี่ย
โอ้ย เกลียดเสีย
อ๋อฉันลืมเก็บในห้องน้ำนี่เอง
อ่า
ฮัลโหล
พี่ภูมิหันมาดูข้าง
อุ้ยวีไซใคร
ผีผี ผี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 
อุ้ยตายแล้ว วิญญาณลาย
เราเมื่อไหร่
ไปกันเถอะ
เราเมื่อไหร่เราจะได้ขึ้นชั้นสองเอ้ยชั้นหนึ่ง
หกถุงมันดูหายากดีเนาะ วาย
<laughs>
มันลงมาตอนไหนวะ
โตยอน
พี่ภูมิ
ลง
พี่ภูมิเก็บใหม่นะ
โอ้ยฉันเก็บตั้งหลายถุงแล้ว
พี่ภูมิ อันน้องเก็บใหม่เหมือนกันพี่ภูมิเก็บไปตั้งหลายถุงแล้วอ่ะจะแตกอยู่
ถ้า
ชีวิตแบบไหน
ถ้าคลิปนี้นานขออนุญาตเลิกเล่น
อ้าว
เอาไงดีอะผีมัน
ผีมันนะนะเห็นโปมันโปอ่ะ
ผีขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยแต่กุญแจแต่กุญแจ
เออผีโปย report เลยพี่ภูมิผีโป
เออ report ผีโปจำมันทุกคนเล่นแบบนี้ report ด้วยนะผีโป
เออ
เหมือนคนนั้นนะพี่ภูมิ
ได้เลย ฮัลโหล
โกรธแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล
มันมานั่งเก็บ
เออโกรธแล้วโกรธแล้วโมโหแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
สี่อันสี่อัน
โมกวันน่ะ วันน่าจะผีโมกเลย
เออ
ฮัลโหลฮัลโหล
เรามาดูกันนะถ้าเราใช้จิตสัมผัสนานจะเจอใคร นายนายอยู่ชั้นหนึ่งปะ มานี่หันหลังมาดิ
มันมาแล้วไอ้เฮียช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย พบเจอชายแต่งกายชายคล้ายหญิงนะพี่ภูมิ
ไหน
เนี่ยพบเจอชายแต่งกายคล้ายหญิงอยู่กับฉันน่ะ
<laughs> มึงสิ นายอยู่ชั้นหนึ่งเหรออุ้ยห้องไหนอะเอาชั้นสาม
ไม่สามหรอ
ปะ เนี่ยมัน
สรุปแม่ง
เนี่ยกูชอบมาเจอมันตรงเนี้ยมันก็แหวมาวาย
ช่วยด้วย
ขึ้นบันไดขึ้นบันได อ้าวใครมาบังกูวะ <laughs>
ต้องเก็บถุง
มีคนแกล้งเราเอาไงดี
ฉันเริ่มเสียวหลังแล้วนะ
เดี๋ยวเลยเหรอ
อืม
โอ้ยติด
อืม
ไปชั้นสามกัน
ไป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 
วายวายวายเออ
นั่น ชีวิตแบบใด ว้าย
กดผิด
กูจะไม่เก็บใหม่เด็ดขาดอุ๊ยเจอชายแต่งกายคล้ายหญิงใคร
มึงสิ
ตาย ผีอยู่ไหนเนี่ย
ที่อยู่ชั้นสามกำลังลงมาชั้นสอง
locate spell locate spell เลย
มันนี้ให้กูเข้าไปด้วย
เยอะ
วาย
พี่
<laughs> บันนี้
โอเคครับ ตายกันทั้งหมด
ออกไปแล้วตัวแตกเลยอะ
แตกเลยเหรอ
แตกใน
ว้าย
โอ้ยฉันเหนื่อยมากนะ
พี่ภูมิลงไปชั้นล่างกัน
แป๊บนึง
แตกแน่
อุ้ยเราเราไปกันเป็นกลุ่มๆไหม
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่างพี่ภูมิอ่ะ แม่มาแล้ว มาไหมนะมาขึ้นมา
ไอ้นี่ ไม่เห็นมาเลย
ขออนุญาตใช้จิตสัมผัส แล้วเจออีบันนี่ เจอไว้ <laughs> เจอเติมเติมตาย
ห้ามเติมอ่ะ
มึงเนี่ยผีโปอ่ะมันมันมันไม่ได้ขึ้นบันไดมันเกาะราวบันไดมา
ไปดีกว่า
เอามาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ย
วายไม่ถึงแล้วสิ
เฮ้ย
เอเฮงบูลลี่
กลับไปเลยกลับไปเลย
เออเอาทีเอาให้ชนะ
อุ้ยใครอ่ะ
วันติดใครแต่งกายคล้ายหญิง
<laughs> มึงสิ
ไอ้ภูมินั่นแหละ
วาย
ฟาดทะลุประตูเลยเห็นไหมพี่ภูมิ
อืมพี่ภูมิมันอยู่กับหน้าประตูพี่ภูมิน่ะ มันเลี้ยวเลย
อุ้ยอุ้ย <laughs> อีกาย
มันจะเอาฉันพี่ภูมิช่วยด้วยมันจะเข้าประตูมา
กูโดนอาแล้วอะ วาย มาสิเข้ามาเข้ามา อ้าว ควยไม่ให้เข้าแล้วไอ้สัตว์อืม
โอ้
อุ้ยมันจะเปิดประตูเข้ามา
อะไรเหรอ
อืมมีมี
พบเจอชายแต่งกายคล้ายหญิงเดินถอยหลังออกมาจากห้องเกิด
โกรธ
สวัสดี
เก็บใหม่หมดเลยอะ
<laughs> จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
นี่เธอ
ถ้าวันนี้ไม่รอดก็ไม่เล่นแล้วออกแล้ว
เธออยู่ไหนเหรอ
อ้าว
อ้าว
คลิปนี้ตัดจบแล้วจบ จบแบบละครไทย
อ้าว เบงบุรี
เย่จบการแสดงแล้ว
<laughs> เจอผี
เฮ้ยกำลังส่งมาอยู่เลยโอ้
ไหนผี อุ้ย
เฮ้ยวันนี้วันนี้ขอขอแคปรูปหน่อยได้ไหมตลกอ่ะ อยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่ง
อ่า
ๆนางฟ้าฟันน้ำเหลือง
วายวาย
<laughs> เป็นไงล่ะ ไปเบงบูลลี่มา
ไม่มีใครบอกกูเลยมันอยู่ชั้นสองกูวิ่งมาเก็บของ
วันนี้จะไม่ไปเก็บจริงๆหรอวันนี้จะไม่เก็บวันนี้จะแอบ
อุ้ย เอาไปดิ <laughs> มันติดอยู่ชั้นสองอะไปกันเลยไปกัน
ตอนฉันขอ อนุญาตลงชั้นล่าง
โอ้ยเหนื่อย
อัมมันชัชโบรัมจะ
พี่ภูมิพี่ภูมิ
มาสิ มาสิมา
อุ้ย
รู้ มันดักพี่เตยอยู่นะเมื่อกี้
<laughs> ใครอะ มันโปรอะมันมันเอาหีเกาะราวบันไดแล้วมันก็ขึ้นมาได้อะ
เดี๋ยว
เออ
ห้องบูชายันบันนี้
ผมไม่กล้าวิ่งลงไป
ชายันพี่ภูมิ
โกรธ
พี่เตยลงไปสิ
ตัดแล้วกูมา
อันทัชโบ อุ้ยได้ยี่สิบถุงแล้ว
อุ้ยถ้ามัน
เอาสิใครจะไปรอดก่อนกันเอาสิได้ยี่สิบถุงแล้วสู้ไหมล่ะ
ผีอยู่ชั้นไหนอ่ะ
ผีอยู่ชั้นสาม
โอเคสเปลอยู่ชั้นสาม
<laughs> อ้าว
ชั้นสาม
ตายแน่ไฮโซท่านนั้นน่ะ
เจียเฟยช่วยกูก่อน
โอ้ไม่รอดแน่
จำมานะเล่นเล่นเกมอย่าร้องเพลงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เนเจลุก
และดี
อ้าวเราหลุดแมป ห่วย
เย่เย่
เออสู้ๆฉันจะต้องเป็นผู้ชนะ
ถ้าครั้งนี้ฉันโดนฆ่าฉันจะเลิกเล่น
ไม่
เปิดประตูแล้ว
ทำไมทำอะไรวะ
อยู่ชั้นไหนอ่ะมันเหมือนมันอยู่ชั้นล่างเลยอ่ะ locate spell ให้หน่อยสักคนหนึ่ง
อยู่ชั้นสอง
โอเค
เหมือนจะลงชั้นล่างมั้งไม่รู้
เฮิร์ตหนึ่ง
โซยวนเอ๊ะ
ใส่มัน เหี้ย
ใครมันอะไร
อืม
ขออนุญาต locate ก่อน locate spell
เปิดประตู อะไรอ่ะ
อุ้ยมันติดมันติดมันติดอยู่อย่าไปล่อมันออกมาแล้วเก็บของให้หมด
<laughs> ไหนมันติดตรงไหน
มันติดอยู่ตรงพี่ภูมิลองเดินออกมาจากห้องเกิดอะแล้วก็ตรงบันไดอะ
ฉันเก็บได้สิบสามอันแล้ว
ก็เก็บได้ยี่สิบห้าอันแล้วอะ
โกรธ
ก็เก็บได้ยี่สิบหกอันแล้วอะ
อ๋อจ้ะ
มันอยู่ชั้นอะไรวาย
ก็เก็บได้ยี่สิบหกเหมือนกันอะทำไม
นางคิดสั้นและนางเศร้าเอาหน้าจุ่มดิน
มันอยู่ชั้นไหนอะ
อุ้ย พบชายแต่งกายคล้ายกระเทย
ลองมาดู
เฮ้ยเฮ้ย ชายแต่งกายคล้ายผู้หญิง
ลองมาดูห้อง
พี่ภูมิหาถุงไม่เจอ
นะครับ
ลองมาดูห้องเกิด
แล้วว่าถุงหมดแล้วอะ
พี่ภูมิลองมาดูห้องเกิด
ชั้นหนึ่ง
เก็บถุงก่อน เก็บถุง
สิบเก้า
ดูว่า
ตามหาพี่
แล้ว
กวดกีเออ
นางให้ติดบั๊กยัง
เดี๋ยวดูให้ขออนุญาต
ยัง
locate spell ขึ้นไปไม่ได้แต่เอาไปเอาของอยู่
<laughs> อีกาย
ต้องติดบักอยู่ชั้นอะไรกันแน่ ไปเลย
<laughs>
กูกลัวมากอะพี่ภูมิ
ไปละไปแล้ว
เดี๋ยว อุ้ยมันไม่เห็น
<laughs>
<laughs> ผีบ้า
รู้สึกว่าเมื่อกี้มันขยับ
ฮัลโหล
อุ้ย ตัวอะไร
ให้เหมือนเปิดอะไรวะ
วาย
หนู
อ๋อไอ้ผีนั่นเอง
โดนเบเหงบูลลี่อะเอาไงดีอะ
จบน้ำหนา
ภูมิลองมาดูห้อง พี่ภูมิพี่ลองมาดูห้องเกิด
อุ้ยยี่แปดแล้วอีกสองถุงอีกสองถุง
ทำไมสองถุงมันหายากจังเลย
ได้ไหม
อืมนี่ไงได้ถุงหนึ่งแล้ว เอาไงดีอะ
ชีวิตแบบใด
ชีวิตแบบไต
จริงแค่นี้ก็พอ
ว้าย ว้าย
มันอยู่ชั้นไหนอะ
โอ้ยถุงผีก็มาอีสัตว์ถุงก็มี เข้าไม่ได้
อะไรวะ
มันอยู่ชั้น
ว้ายเออ
ไปดีกว่า
ไม่เล่นแล้วโกรธ
อย่าสิ
ผีอยู่ชั้นไหนอะ
ไม่เห็นมีถุงเลยตรงเนี้ยนี่เจอถุงแล้วถุงนึง
เปิดหา หาตัวแม่เหรอ
<laughs> หาตัวพ่อจ้ะ
บันนี้ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็
ผีอยู่
ได้ถุง
เป็นการจบไปแล้วนะกับการเล่นแมปอายเนาะก็
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่ง
ทำไมอะ
อืม
ตามจบจ้ะขอขอขอหาให้ถูกต้อง
ว้ายว้าย
เฉย
มันจะเข้ามา
เนี่ย
ชีวิตแบบใด
อยู่มันอยู่ชั้นไหนอะ
<laughs> รำคาญผีเสื้อจัง
เออ
<laughs> โอ้ย
อุ๊ยอุ๊ยชนะแล้วชนะแล้วครบสามสิบแล้วขอโทษขอขออนุญาตลาก่อนนะจ๊ะ
บ้านไหนเหรอวะไปด้วยไปด้วย
เป็นผู้ชนะไปก่อนเลยบึ้มชนะแล้วเย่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 
โกรธ
โทษทีนะชนะสามครั้งเอ้ยสองครั้ง
อ๋อไม่สนไม่สนไม่สนไม่ชนะเลย
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นการจบไปแล้วกับการเล่น map Eyes นะ ก็หวังว่าทุกคนลองลองมาเล่นดูก็ถ้าถ้ามาเล่นคนเดียวก็สนุก แต่ถ้ามาเล่นกับเพื่อนสนุกกว่าบอกเลย map นี้แบบว่าไม่ไม่ต้องใช้อะไรมากใช้ความจำเอาว่ามันเจอตรงไหนนะเออผีนี่ก็ติด
มาก
ผีนี่ก็มาดีๆเนาะ โอเคจ้าก็จบการแสดงแล้ว bye bye เอฟ พี เร็ว
บ๊ายบายอ่ะ
บายบายจ้ะ
ค่ะ
<laughs>
ได้